สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านนอก ในคลิปวิดีโอนี้ หนูจะมาพูดถึงเรื่องงูจงอาง เราไปรับชมและรับฟังกันเลยค่ะ งูจงอาง งูจงอางเป็นงูพิษที่มีขนาดยาวที่สุดในโลก เคยพบยาวเกือบ 6 เมตร ลักษณะคล้ายงูเห่าแต่ตัวโตและยาวกว่ามาก งูจงอางสามารถแผ่แม่เบี้ยได้เช่นกัน แต่แม่เบี้ยจะแคบและยาวกว่างูเห่า งูจงอางมีสัญชาตญาณในการป้องกันตัวสูง เมื่อถูกรบกวนจึงดุร้าย งูจงอางพบได้ในป่าทุกภาคแต่ชุกชุมทางใต้ถือว่าเป็นงูที่มีพิษอันตรายร้ายแรงมากชนิดหนึ่ง เมื่อโดนงูจงอางกัดจะเป็นพิษต่อระบบประสาท ระยะเวลาที่ถูกงูกัดจนเริ่มมีอาการจะเร็วหรือช้าขึ้นกับปริมาณพิษงูที่ได้รับโดยเฉลี่ยประมาณ 15-30 นาที อาการที่พบคือมึนงงอ่อนเพลียแขนขาอ่อนแรง ยืนหรือนั่งไม่ไหวง่วงนอนหนังตาตกลิ้นแข็งพูดไม่ชัดกลืนไม่ได้อ้าปากไม่ขึ้นหายใจลำบากเนื่องจากกล้ามเนื้อเป็นอัมพาตถ้ากล้ามเนื้อเกี่ยวกับการหายใจเป็นอัมพาตจะทำให้หยุดการหายใจของผู้ป่วยจะถึงแก่กรรมด้วยภาวะหายใจล้มเหลวนอกจากนี้พิษในกลุ่มนี้อาจทำให้เกิดอาการเฉพาะที่บริเวณที่ถูกกัดจะมีอาการบวมปวดกดเจ็บมีตุ่มพุพอง งูจงอางเป็นงูที่กินงูด้วยกันเป็นอาหารค่ะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ